อย่างที่เคยเจอหลายๆเล่มนะครับมีดหมอของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับเล่มนี้จะเป็นฝีมือการตอกของปู่ทรงรอดเล็กนะครับซึ่งก็จะเป็นศิษย์คนสนิทของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ เล่มนี้เนี่ยการดูแลที่เต็มเปี่ยมเลยนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับค่อนข้างเอี่ยมเลยไม่ว่าจะเป็นตัวฝักหรือแม้กระทั่งตัวแหม่รัดก็ตามแต่นะครับสวยสมบูรณ์จริงๆเล่มนี้นะครับแล้วผมเอามาเช็ดอีกรอบหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นเลยนะครับลวดลายขึ้นมากบริเวณใบมีดนะครับ เป็นใบเหล็กดำด้วยนะครับหาได้โคตรยากเลยอักขระตอกแบบลึกๆเลยนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับแล้วก็จะมีนาคสมพงษ์หรือว่านาคเกี้ยวอยู่ด้วยนะดูแล้วกันนะครับว่าลายตอกสวยชัดขนาดไหนนะครับตัวนี้จะเป็นพระคาถาเปิดจิตนะครับโดยรอบเนี่ยจะเป็นนะมะพะทะไว้ด้วย เพราะว่านาคสมพงษ์เนี่ยคือผู้ที่ดลบันดาลความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เวลาเจอเรื่องราวแย่ๆเนี่ยคาถาพระเจ้า16พระองค์เนี่ยจะช่วยคุ้มครองเรานะครับตรงปลายนะอุดด้วยอุณาโลมนะครับ เล่มนี้สวยจริงสวยจัดเลยนะฮะอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็น คาถามงกุฎพุทธเจ้า นะฮะ อิติปิโสวิเสเสอีครับอิเสเสพุทธนาเมอีครับอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับ มงกุฎพุทธเจ้าแล้วก็ครอบด้วยคาถาพระเจ้า5พระองค์บริเวณด้านล่างที่เป็นพุทธซ้อนนะครับอุดด้วยอุณาโลมนะเล่มนี้โคตรเดิมเลยครับแล้วก็วิธีการดูเบื้องต้นนะครับบริเวณตรงขอบด้านนอกเนี่ย จะไม่มีรอยเชื่อมนะคุณผู้ชมเนี่ยขอบด้านนอกเนี่ยต้องไม่มีนะ ต้องไม่มีรอยเชื่อมที่ขอบด้านนอกนะครับซึ่งอันนี้ก็คือตรงตามตำราทั้งลายมือตอกแล้วก็ในส่วนจุดต่างๆนะครับก็สแกนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ท่านใดที่สนใจเล่มนี้นะครับเปิดราคาบูชาอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับผมเป็นเจ้าของได้เลย รับรองนะครับว่าสวยเฉียบจริงเล่มนี้นะครับ